SCP-067 หรือปากกาศิลปิน มันคือปากกาหมึกซึมสีดำเงินที่ดูเหมือนธรรมดา แต่เมื่อมีใครหยิบมาเขียน สิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น ผู้ใช้จะไม่สามารถควบคุมมือของตัวเองได้ ปากกาจะบังคับให้วาดภาพหรือเขียนข้อความออกมาโดยอัตโนมัติ สิ่งที่น่าทึ่งคือ ภาพวาดหรือข้อความเหล่านั้นมักจะซับซ้อนและละเอียดและสวยงามเกินกว่าความสามารถจริงของผู้ใช้ ยกตัวอย่างเช่น คนที่ไม่เคยเรียนศิลปะอาจวาดแผนผังหรือเครื่องจักรกลสลับซับซ้อนหรือสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์แบบได้ในทันที แต่ที่น่าสงสัยกว่านั้นคือ หลายครั้งที่สิ่งที่ถูกวาดออกมาเป็นภาษาไม่รู้จักหรือเทคโนโลยีที่มนุษย์ไม่เคยมีมาก่อนนั้น ทำให้ปากกานี้กลายเป็นปริศนาที่มูลนิธิยังไม่สามารถอธิบายได้ SCP-067 จัดอยู่ในวัตถุระดับเสพ แต่ก็ถูกเก็บรักษาอย่างเข้มงวด เพราะไม่มีใครรู้แน่นอนว่าแท้จริงแล้วปากกานี้กำลังดึงดูดข้อมูลจากที่ใดหรือใครเป็นผู้ควบคุมมันอยู่เบื้องหลังนั่นเองครับ